ได้เลย
ต้องออกยังไงอ่ะดูไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
อันนี้หน่อย
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผมชื่อน้องเบสเทียนะคะ
โอเค
อยู่ในละครนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหาแสงก่อนหาแสงนี่ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเงียบมากไม่มีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนทักทายเลย ขายได้ไม่กี่คันเอง เดี๋ยววันนี้หนูพามาดูรถนะคะ แต่ว่ามาไม่นานนะ วันนี้มาคนเดียว อ้าวพ่อค้า เอาหน้ามาออกกล้องหน่อย เดี๋ยวให้ดูพ่อค้าด้วยอีกคนหนึ่ง
พ่อพา
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ขายได้นิดเดียว ขายได้กี่คันวะแม่ค้า
มีติดจอง เอ็น แม็ก หนึ่งคัน แล้วก็
สองติดจอง
สกูปปี้
ติดจองหนึ่งขายสามเดี๋ยวพามาดูนะครับสงสัย
แล้วก็อนุมัติหนึ่ง อ๋ออ๋อ
ก็สี่ สี่คัน
นะคะ พี่เบสซี่
เดี๋ยวให้แม่ค้าพาชมนะครับ เรามีอีกหลายรุ่นนะนู่นพี่เป๊กด้านหลังของเรานะครับ มีหลายรุ่น หลายโฉม
ฝากซื้อข้าวด้วย
หลายโฉม หลายสมัย หลายยี่ห้อ ฮะ
โอเค โอเค
เลื่อนเหรอ
โอเค เดี๋ยวหนูพาดูนะคะ ร้านอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ปทุมธานีนะคะ ค้นหาใน Google ได้เลยว่าพร้าวเจริญยนต์นะคะ ก็พิกัดมาถึงหน้าร้านเลย ดูสกูปปี้หน่อยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พงศธร วันนี้หนูมาไม่นานนะคะ ใครมาดูย้อนหลังได้นะ ก็ไม่ได้ลบไหลนะคะ เดี๋ยวเช็ดกล้องแตะหนึ่ง อ่ะสกูปปี้นะคะ วันนี้ขายออกไปหนึ่งคัน ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่คันนะคะ พร้อมใช้งานทุกคัน เริ่มต้นเลยที่คันนี้นะคะสกูปปี้ไอตัวแรกราคาเงินสดน้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้นะคะ ขาดไปแล้วค่ะ <laughs> อ่ะคันนี้น้องเป็นปี หกสิบ นะคะ เป็นตัวไมล์ดิจิตอลนะ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ สีแดงคันนี้นะคะ น้องเป็นปี ห้าแปด ตัวท็อปล้อแม็กยางเรเดียนนะคะ คอมไบเบรกคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วก็คันนี้ค่ะน้องเป็นปี ห้าห้า นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อเงินเงินสดนะทุกๆคันเลยนะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์โพสต์ใดก็ได้ในเพจหรือในช่องทางอื่นๆให้หนูนะคะ ได้รับส่วนลดทันทีเลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็จะส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโล งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตไล่แถวนี้ไปเลยนะคะ คันนี้ Zoomer X ค่ะ ปี ห้าเจ็ด ราคาเงินสดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ คลิกร้อยยี่สิบห้า ไอ สองคันนี้ค่ะ ปีประมาณ ห้าห้าห้าหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ร้านนี้รถสภาพดีมาก หนูซื้อมาหลายเดือนแล้วไม่มีปัญหาเลยพ่อค้าแม่ค้าใจดีมาก โอ้โหย อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ พี อาร์ โซยตีอยากมีรักขอบคุณมากเลยนะคะได้อ่านเราชื่นใจดีใจมากค่ะแต่เดี๋ยว รถเคลมก็มีรถพังก็มีนะคะแต่เราดูแลเต็มที่นะขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมาก อ่ะมาต่อนะคะเวฟร้อยสิบไอสีแดงติดจองสีน้ำเงินติดจองสีดำคันนี้นะคะน้องราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะเป็นปีประมาณ ห้าสี่ห้าห้า นะคะยังเป็นตัวท่อลอดอยู่นะเวฟร้อยสิบไอนะหัวฉีดแล้ว สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะสีขาวติดจองสีดำคันนี้ปีห้าเก้าค่ะน้องเป็นตัวดัมเบรกนะคะคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนี่ดีมซุปเปอร์คัพนะคะคันนี้น้องเป็นปีหกสิบเครื่องเดิมนะคะทุกคันที่พูดมาเครื่องเดิมยังไม่มีเครื่องแต่งเลยนะคันไหนเครื่องแต่งจะอ๋อไม่ได้รับประกันเครื่องนะคะแต่ทุกคันที่พูดมาก็คือมีประกันหลังการขายให้หนึ่งเดือนนะคะเครื่องดังเบาดับบิดวอดน้ำมันหยดสะดุดกระตุกเคลมฟรีหมดเลยปั๊มติ๊กพังอะไรพวกนี้หัวสายพานขาดพวกนี้เคลมฟรีนะคะแต่ว่าถ้ายางรั่วยางแตกหัวเทียนบอดฟิวขาดพวกนั้นไม่ได้เคลมนะคันนี้สตาร์ทมือค่ะราคาเงินสดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะคันนี้มาตอนนั้นเจอเป็นสีดำตอนนี้เอาเป็นสีเดิมค่ะสีเดิมของรถเขาเป็นสีขาวอยู่แล้วคันนี้ปีหกห้าค่ะสตาร์ทมือเวฟร้อยยี่สิบห้าไอตัว แอล อี ดี ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะนี่เลยคันนี้ภูมิใจนำเสนออยู่มาน่าจะเป็นเดือนแล้วยังไม่มีเจ้าของนะคะน้องเป็น Kevlar หรือว่าคาร์บอน ทั้งคันเลยทั้งคันเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวมีรีวิววิดีโอให้ดูค่ะแล้วก็ เอ็น แม็ก คันนี้ติดจองไปแล้วปีหกสามนะคะสีเทาแลมโบมุกชมพูราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทยังมีว่างอีกหนึ่งคันนะคะเป็นสีเทา สีเทาเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่มุกค่ะปีหกสามราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะพิเศษสุดๆไปเลยสำหรับคันนี้นะคันนี้นะคะถ้าลูกค้าซื้อผ่อน ฟรีดาวแถมเงิน หนึ่งหมื่น บาทใช่ค่ะฟังไม่ผิดคันนี้นะคะสนใจ capture ได้เลยแคปหน้าจอเราส่งมาคุยกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะดูสดหรือดูย้อนหลังนะคันนี้นะคะฟรีดาวแถมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะราคาเงินสด สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทกดไลค์กดแชร์ลด หนึ่งพันสี่ร้อย ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะคะรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายถ่ายเรียบร้อยเติมน้ำมันเต็มถังและหมวกกันน็อกหนึ่งใบค่ะอันนี้ตัวใหม่ค่ะ เอ็น แม็ก ตัวใหม่นะคะคันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะฟรีดาวเหมือนกันนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ค่ะคันนี้คันหน้านกแก้วนะคะปีหกสามนะคะดาว เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะราคาเงินสด หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนี่ค่ะอันนี้ก็ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะปีหกสามเหมือนกันคันนี้ติดจองค่ะคันนี้ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ค่ะ ห้าหมื่น แปดพันเก้าร้อย แล้วก็คันนี้ค่ะ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนี่นะคะ หกหมื่นเก้าร้อย บาทเลยนะคะเป็นสีบลอนด์นะน้องเป็นสีบลอนด์คันนี้ได้แฮนด์แต่งค่ะแล้วก็ล้อม่วงนะอ่ะคันนี้ติดจองแล้วค่ะถ้าเป็นตัวกุญแจปกติ พี ซี เอ็กซ์ ตัวกุญแจที่ร้านนี่ กุญแจธรรมดาที่ยังไม่ใช่รีโมทจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะติดจองแล้วนะซื้อสดกดไลค์กดแชร์ลดอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะคะคันนี้ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรกนะคะน้องเป็นปีห้าหก แล้วต่อกันด้วยคันนี้เลยนะคะเป็น ซี บี ไฟกลมค่ะราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อ่าคันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นที่ดาว สองพันสามร้อย บาทนะคะนี่รถในร้านทุกคันพร้อมใช้ทุกคันนะคะทุกคน M slash สามคันเลยตอนนี้เสื้อแขนยาวหนูเอง อ่า M slash คันนี้นะคะเริ่มต้นที่อ่า คันนี้ฟรีดาวนี่นี่คันสีเทาคันนี้ฟรีดาวนะคะปีห้าเก้า อ๋อขอโทษค่ะคันนี้ปีหกสิบคันนี้ปีหกสิบฟรีดาวราคาเงินสดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนสองคันนี้ค่ะดาว หนึ่งพัน ราคาเงินสด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะมีสีเทาเขียวสีน้ำเงินขาวนะคะแล้วก็สีเทานะสนใจคันไหนสอบถามกันได้เพิ่มเติมเลยนะคะวันนี้หนูมาไม่นานนะพอดีพรุ่งนี้ลูกไปโรงเรียนนะคะยังกันบงกันบ้านจัดตารางสอนยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปดูก่อน โอเคแล้วก็คันนี้นะคะเร็วๆนี้ น่าจะวันคันนี้ถ้าใครติดตามเพจอะจริงๆมันคือไอ้คัน พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันเขียวหัวเป็ดอะค่ะ เขียวเขียวเขียวแบบที่มันเป็นเขียวหัวเป็ดอะทุกคนเขียวเขียวแมงทับอะค่ะทีเนี้ยมันอยู่นานเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องแบบอยู่นานเกินไปนี่ไงถ้าใครดูในไลฟ์สดนะถ้าใครดูวันนี้นะคะนี่ เป็นพี <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย เป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวแรกปีห้าสี่เนี่ยเห็นไหมราคาเดิมเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยถ้าซื้อสดถ้าใครดูในไลฟ์สดหนูให้ราคาเดิมเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะทุกคน ทุกคนดูความเงาดูความมุก ดูความมุกน้ำเงิน โอ้โห เขียวแมงทับเราออกไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะหลุดวงการไปแล้วเรารับไม่ได้ค่ะน้องอยู่มาหลายเดือนเกิน นี่นะคะสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะเป็นตัวแรกร้อยยี่สิบห้านะคะใครดูไลฟ์สดได้ราคาเดิมไปเลยนะคะเดี๋ยวหนูออกจากตรงนี้ก่อนค่ะไม่ไหวหูจะแตก มาค่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะทุกคนเราไม่ได้ขายสภาพนี้นะคะยังไม่เสร็จเดี๋ยวมีติดโลโก้ติดอะไรให้ติดโลโก้ใส่กระจกเช็ดล้างนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ทำชุดสีทุกคนดูดีเงาตาแตกไปเลยมุกแบบสะท้อนแสงเวอร์วังอลังการมากเลยนะคะ แล้วก็มีคันไหนอีกเนาะช่างกำลังทำอยู่คันนี้ใช่ไหมคะอ๋อคันนี้แปดพันนะทุกคนนี่เลย ฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออ๋ออันนี้รถช่างอันนี้รถช่าง แล้วก็ แล้วก็คันนี้นะคะเป็น พี ซี เอ็กซ์ ตัวเตาแก๊สอันนี้ไม่ต้องตกใจ มันแต่มันก็น่าตกใจเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าลูกค้าที่ดูเพจเราบ่อยๆจะรู้ว่ารถเราอ่ะปรับสภาพตั้งแต่โครงยันชุดสีเลยนะคะหรือเพราะว่าต้องประกอบชุดสีนี่ไง เขียวหัวเป็ดของเราโซนสามเครื่องเสียงดังเออเนี่ยค่ะดูดิเนี่ยนะแล้วดูมันสั่งมา <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตามสามพี่ตามบอกเสียงเครื่องเสียงดังมาก <laughs> ครับ โอเคอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวแม่ทำแผลให้นะคะ อันนี้เป็นโซนข้างบ้านของเรานะคะเดี๋ยวหนูพามาดูลูกค้าทุกคนไม่ต้องตกใจนะรถที่เข้ามาทุกคันน่ะที่ร้านน่ะจริงๆอ่ะเขาเข้ามาสมบูรณ์เต็มคันเลยอันนี้พอดีตอนนี้หนูไลฟ์หลายช่องทางนะคะในในบ้านฟ้าบ้านบ้านดำตอกตอกนะคะแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะ เผื่อเผื่อมีลูกค้าใหม่เข้ามาดูนี่กว่ามันจะมาเป็นแบบนั้นนะคะบางคนนะเดินเดิน เข้ามาข้างบ้านแล้วแบบตกใจเฮ้ยไอ้ร้านนี้มันซื้อแบบ เนี่ยเนี่ยดูข้างสภาพข้างบ้านแบบลูกค้านี่นี่บางคนตกใจแบบเฮ้ยไอ้ร้านนี้มันซื้อรถชนรถอุบัติเหตุมาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคน มันมาเต็มคันนี่นี่มันมาเป็นรถปกติเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวหนูพาไปดูคันเต็มคันให้สักคันหนึ่งมาเต็มคันเลยมีชุดสีมีเบาะมีอะไรมาเลยนะคะเป็นรถปกติเลยเนี่ยไม่ใช่แบบมาแบบนี้นะนี่นี่ มาเป็นรถปกติแบบนี้เลยมาถึงอย่างแรกที่เราทำเลยนะคะคือถอดเบาะเบาะทุกคันที่มาไม่สวยหนูหุ้มให้ใหม่หมดเรามีร้านเบาะที่ดีลงานกันไว้นะคะถอดเบาะไปหุ้มใหม่ชุดสีนี่อาจจะมืดหน่อยถุงดำที่กองอยู่ทั้งหมดคือชุดสีของรถพวกนี้ที่เราลื้อมันมาเป็นคันแต่ว่าหนูลื้อให้ช่างลื้อเพราะว่าเราทำสีให้ลูกค้าใหม่แทบทุกคันเลยทำไมต้องทำสีใหม่รถอันเก่ามันน่าเกลียดหรอมันไม่อะไรคือความสวยแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันทุกคนเข้าใจปะเออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเออสวยบางคนก็บอกไม่สวยบางคนก็บอกพอได้ประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะคะนี่ไม่ใช่ทุกคนนะความสวยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะไม้บรรทัดในใจคนไม่เท่ากันเราวัดกันไม่ได้นะอย่างเช่นอันเนี้ย บางร้านบอกสวยบางร้านบอกไม่สวยแต่เราไม่เปรียบเทียบกับร้านใครใดๆทั้งสิ้นนะคะของหนูหนูมองว่าไม่สวยที่มาเนี่ยไม่สวยชุดสีบางทีมันสวยมาสามชิ้นอีกสามชิ้นไม่สวยหนูจะต้องไปตามหาอีกสามชิ้นทำไมในเมื่อเรามีร้านทำสี ที่เราใช้ใช้บริการประจำอยู่นะคะของหนูก็จะให้ช่างรื้อทั้งคันเลยรื้อสีออกหมดเลยทั้งคันนะคะเพื่อส่งไปทำสีที่เราต้องการนะคะซึ่งซึ่งสีที่เราต้องการก็คือสีเทาแลมโบค่ะ <laughs> เทาแลมโบเท่านั้นทุกคนทุกรุ่นจะต้องมีเทาแลมโบนะคะหนูก็ชอบลูกค้าก็ชอบนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูถุงชุดสีนะเดี๋ยวจะตกใจว่าเออเนี่ยเดินเข้ามาไอ้ร้านนี้มันซื้อรถชนรถอุบัติเหตุมาหรือเปล่าเลยนะคะไม่ใช่นะ ซื้อรถเป็นคันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าหนูเอามาลื้อเองร้านนี้เก็บงานรถดีมากรถสวยทุกคันโอ้ยกราบขอบคุณคุณมานูค่ะแหมพี่ตามนี่น่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายมากๆ นี่เลยนี่คืองานสีชุดสีทั้งหมดเลยนะคะที่เวลาเราทำมาแล้วแบบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาห้อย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 แบบนี้เลยวันนี้พามาดูนะคะว่าขั้นตอนการทำของของเราเป็นแบบไหนห้อยห้อยพอห้อยเสร็จปุ๊บอ่ะช่างทำเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกค้าดูเนาะเมื่อกี้น้องเขากำลังนั่งทำอยู่คันหนึ่งพอเขาทำเสร็จทำอะไรเสร็จนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายเช็คเครื่องเช็คสายพานเช็คอะไรเสร็จเขาก็มาดึงดึงชุดสีไปอุ้ยตอนนี้สีไหนขาดนะตอนนี้เรามีสีเทาแล้วสีดำแล้วสีน้ำเงินแล้วสีบอลแล้วสีขาวแล้วยังไม่มีสีแดงเลยน้องเขาก็ดึงสีแดงไปใส่จะเป็นแบบนั้นนะคะเราก็ดูแลให้ทุกขั้นตอนนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยแล้วถ้ารถทำสีจะเอาไปโอนได้ไหมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเรามีรับประกันการโอนหลังการขายให้หกสิบวันค่ะสองเดือนการันตีการโอนโอนได้ทุกคันนะคะใบเสร็จแจ้งสีทุกอย่างเล่มทะเบียนชุดโอนลอยเรามีให้ครบค่ะลูกค้าสามารถนำไปดำเนินการที่ขนส่งให้เลยนะคะเครื่องยนต์หนูมีรับประกันให้แค่หนึ่งเดือนนะคะด้วยความที่มือสองของมันใช้มาแล้วเราการันตีไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่ามันจะพังหรือไม่พังนะคะ สามสิบวันหนูรับประกันสามสิบวันบางคนบอกน้อยนะคะก็ตามตามราคาเนาะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นก็คือเครื่องดังเบาดับบิดวอน้ำมันหยดสะดุดกระตุกพวกนี้เคลมฟรีได้เลยนะคะซื้อไปหนูแนะนำให้ขี่ทุกวันขี่ใช้งานทุกวันอาการรถออกแน่นอนค่ะว่าเป็นอะไรนะคะเครื่องดังเบาดับเออแบบขี่ไปไฟโชว์ไฟความร้อนโชว์ไฟเครื่องขึ้นโชว์พวกนี้เคลมฟรีหมดเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายหนูถ่ายให้แล้วนะเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็หมวกกันน็อกให้หนึ่งใบแล้วก็พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดกดไลค์กดแชร์ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็ลดทันที หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะขายจนผมเผ้ารุงรัง อ่าลูกค้าผ่อนไม่ต้องน้อยใจนะคะไม่ลดค่ะ <laughs> พูดทำไม ลูกค้าผ่อนไม่ลดก็จริงนะคะแต่จะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเหมือนกันไม่ติดแบ็คลิสต์ทำสัญญาได้ทั่วประเทศเลยนะคะนี่เลยประมาณนี้นะคะรายละเอียดคร่าวๆรถทุกคันเราไม่ใช่รถอุบัติเหตุนะทุกคนรถปกตินี่แหละรถประมูลบางคนกลัวแบบเฮ้ยรถประมูลนี้มันรถยึดเหรอวะเอกสารครบหรือเปล่ารถประมูลก็รถบ้านนั่นแหละจ้ะ เหมือนฉันใช่ไหมหนูเนี่ยเออ ซื้อรถมาแล้วโอนเป็นชื่อตัวเองทีนี้เดือดร้อนเดือดร้อนเราก็ไม่ต้องไปยืมเงินคนอื่นใช่ไหมคะเรามีรถแล้วก็เราก็มีเล่มหนูก็เอาเล่มเนี่ยไปจำนำกับไฟแนนซ์เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้แล้วก็มีรถไว้ขี่ทีนี้หนูไม่มีเงิน ไม่มีเงินจ่ายค่างวดนะคะ ไม่มีเงินจ่ายค่างวดขั้นตอนต่อไปทำไงคะ เราก็ต้องเอารถไปคืน ถ้าเราไม่เอารถไปคืนเขาก็จะมายึดรถเรา ทีนี้ก็ตาม step แล้วค่ะ ถ้าเราไม่คืนเขาก็ยึดนั่นแหละ แล้วหนูก็ซึ่งซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ก็จะไปซื้อต่อกับบริษัทอีกที ซึ่งมันก็คือรถบ้าน ถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสารครบถ้วนทุกคัน แกลนฟิลาโนกำลังประกอบอยู่เลยค่ะ แกนฟิลาโนสวัสดีค่ะแม่วายน้องวาย แกนฟิลาโนกำลังประกอบอยู่ค่ะ เป็นสีเทาแลมโบค่ะ ปีประมาณ หกสิบ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ เร็วสุดคือวันอังคารนะคะ เร็วสุดคือวันอังคาร แกนมีมาสองคันนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน อย่าไปเชื่อเพจมิจฉาชีพเยอะที่แบบ เอารถที่ร้านไปลงขายแบบอย่างเงี้ย เราขายอยู่หกหมื่น หกหมื่นเก้าร้อยนะคะ ลูกค้าจะไปเจอ จะไปเจอช่างลูกโตไปไหนล่ะ ลูกโตไปซื้อข้าวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาวิน ไปซื้อข้าวอยู่ ลูกโตอ่ะ <laughs> ยังไม่มา ยังไม่มาเดี๋ยวหนูบอกให้ <laughs> อย่างเช่นคันเนี้ย คันเนี้ยมันขายหนูว่าขายอยู่ที่หกหมื่นเก้าร้อยบาท ไอ้พวกเพจมิจฉาชีพอะมันก็จะไปลงขายแบบสองหมื่นกว่าหมื่นหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน เป็นไปไม่ได้จริงๆ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ดูราคาไว้ อย่างเช่นร้านหนูเนี่ยมีตัวตนจริงมีหน้าจริงเลื่อนดูได้เลยหน้าหนูกับหน้าแฟนหนูทุกคลิปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเราไม่โกงค่ะ เพราะเราขายแพง เราไม่เอามัดจำพันเดียวสองพันห้าเราไม่เอาค่ะ เราจะเอาเงินหมื่นค่ะ หนูไม่โกงวิดีโอคอลดูได้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวหนูลงคลิปให้ มีจัดส่งเกาะพะงันสองคันนะคะ ใครซื้อไปทำรถเช่าซื้อไปทำอะไร สามารถทักมาได้นะคะ มีราคาพิเศษให้หนึ่งคันสองคันสามคันนะคะ ทักมาได้เลยนะ ซื้อเยอะลดเยอะค่ะ <laughs> อยากขายแม่ค้าครับ สวัสดีค่ะพี่ปัชญา ไม่เจอกันนานเลยนะคะ <laughs> พี่ปัชญามาตอนหนูจะไปแล้วว่าหนูหิวข้าวว่ะ แต่ก็อยากกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวอยู่นะคะ <laughs> โอเค วันนี้ไปเท่านี้นะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านมีตัวตนจริง ไม่โกง ไม่ใช่มิจฉาชีพ อันนี้หน้าจริงนะคะ ไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ พูดมากขนาดนี้ เอ ไอ น่าจะน่าจะพูดไม่ทัน โอเค ใครสงสัยรุ่นไหนทักมาได้ สอบถามมาได้ไม่ซื้อไม่ว่าทักมาได้นะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะ วันนี้ไปเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย